นะครับนี่เลยวันนี้เรามีตัวช่วยทุกคนเห็นไหม so, ตัวแรกเลยนะน mm hmm. ีกรนดนะสวัสดีครับยังไม่มีใครมาวันนี้คุณมีกระดานนะครับมีอุปกรณ์เล็กน้อยมาไลฟ์ผ่านทาง y o ยูทูบลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างน,นะครับโก็เป็นเรื่องของสำนวนเนาะสำนวนในภาษาเยอรมันหรือว่าวลีที่คนเยอรมันพูดบ่อยนะครับพูดบ่อยๆเลยใช้บ่อยๆเลย,เย,เลยมีอะไรบ้างน,นะครับเอ๊เสียงไม่แน่ใจว่าจะได้ยินชัดเจนดีหรือเปล่าเดี๋ยวคุณดูก่อน ครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นไลฟ์สดนะครับเป็นเรื่องของคําพูดติดปากคนเยอรมันนะครับเพราะคนเยอรมันเนี่ยมีคําพูดที่ฮิตติดปากนะครับหรือว่าแบบเป็นวลีที่ใช้บ่อยอาจจะไม่ต้องเป็นประโยคก็ได้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ครูก็พอดีวันนี้ว่าอ่านผ่านตาม,มานะครับเป็นเว็บไซต์ไม่ใช่ของเยอรมันด้วยเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเป็นของประเทศดิสโลวาายนะครับก็คือสโลวาเกียนะครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า Kar Karpatenblatt Karpatenblatt s k ส r p ก็สโลวาคยนะครับสโลวาเคียนั่นเองทีนี้เขาเขียนบอกว่า Design e y s t e r w e n Detenfarsen in der Deutsch Sprache in der Deutsch Sprache ก็คือในภาษาเยอรมันนะครับเขาบอกว่ามีสิบวลีที่น่าสนใจที่คนเยอรมันใช้บ่อยที่สุดนะครับเว็บไซต์นี้ก็เป็นคนเยอรมันเขียนนะครับเขียนเพื่อฟ้นพลิชนะครับก็พับลิกนะครับ มาตั้งแต่วันที่8กันยา2อ1 9สิสักพักนึงแล้วทีนี้ผู้เขียนผู้เรียบเรียงนะครับก็ชื่อว่าอานาฟาบัวนะครับฟาบัวทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า10สำนวนนะครับที่ใช้บ่อยที่สุดแต่ว่าขอเนื่องจากคูเทสนะเทสการไลฟ์ผ่านช่อง u t u b e เนาะจะเอาแค่5าสำนวนก่อนตามที่เห็นเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอันที่1นึเขาบอกว่า,เ,าเดี๋ยวเกรนนำเขาบอกว่าเวนแมนดีโดยโชคลูทัวชนกูดเค e นส์นะครับถ้าเรารู้จัก วัฒนธรรมเยอรมันค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะโซลเทอร์มันออเ,าเอาฟีโดยชสปราคือเบสเซอร์คินน์และหนควรจะเรียนรู้ในเรื่องของภาษานะครับภาษาเยอรมันด้วยนะครับด i วยกันที่มีสเปนเดทินฟราเซนเป็นเดอเดอเชนสปราค่ะคุณถ้าดิลุกเพื่อกินนมมันวันนี้เขาบอกว่าคุณถ้าดิลุกเพื่อกินนลุกเขาบอกว่าเว้นขยายวันนี้เขาบอกเอาแว่นขยายมาสอนดูว่าวรีเยอรมันเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาใช้บ่อยนะครับ erhält man einen Überblick über den Alltag der Deutschen อ่ะเขาก็สรุป uh, ว่าในชีวิตประจำวันนะครับอัลชาร์ของคนเยอรมันก็จะเกิดสำนวนเนี่ยที่เขาแบบเอาเว้นขยายดีลุกเธอไปไปไปใส่สองดูแล้วสำรวจดูแล้วก็จะมีประมาณ10วลีที่น่าสนใจอันที่หนึ่งเลยนูมาอายรัสเซียนะนูมาอายก็บอกว่าจ i สต b e s c h อยเอ t นะครับไม่ทราบว่าเราอยู่เยอรมันกันนานๆเนี่ยเราเคยได้ยินคนเยอรมันพูดประโยคนี้ไหมหรือว่าตัวเราเองเนี่ย ถึงขั้นพูดประโยคนี้ไหมถ้าถามครูก่อนนะ Dasis b e c h o ย e ตอนสมัยครูเรียนอยู่เนี่ยครูใช้ชีวิตทั้งหมด9ปีทั้นั้นเคยได้ยินบ้าง Dasis b e c h o y e จากใครจากเพื่อนครูเองนะครับจากเพื่อนครูที่เรียนตอนตอนนั้นสมัยเรียนมหาหลัยนะก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับแล้วก็ตอนเล่นกีฬาก็เคยได้ยินเหมือนกัน Dasis b e c h o y e นะก็จะเน้นตรงเนี้ยเน้นเสียงว่า b e c h o ย e นะครับฟังจากน้ำเสียงแล้วก็แน่นอนว่าเป็นอะไรที่เป็นอาการที่คนยัมันไม่ค่อยพอใจนะ Dasis b e c h o y e นะครับ Das is b e c h o y e นะครับ ความหมายทีนี้ที่เขาเขียนเอาไว้บอกว่าคำที่หนึ่งนะครับ the destroyer เขาบอกว่า the anisotropes เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรไม่ค่อยสุภาพมากนักหรอกนะ di dioxide oxygen ที่คนเยอรมันใช้บ่อยมากเป็นอันดับหนึ่งเลย benzyl mercaptan mercaptan ก็คือคล้ายๆกัแบแอลเกจ benzyl ก็หาเป็นนะ allowed, ครับเวลาคนเยอรมันไม่พอใจหรือว่าโกรธหรือว่าง,งุนหงิดนะครับก็จะพูดอะไรนี้ออกมา come out the most ออก hora, heraus, ็อ้างคำพอ่แอันี้ถ้าคอกอ่าเไล้คำพูดแบบนี้คุณกิดอะไรอย่างจะพูดประโยคนี้กมา h ุณอยาก e ด้คำพูดแบบนี้คุณก็ตองไปนังคำ่าดแบบนี้ถ้คุณอยากได้คำะูรแบบน artists, ices, ี yeah, ้ครณกมา้อ็นปะังคำ a ูดแบบนี้ถ้าคุณงยากทด่คสพนในบานีเช่นเพื้อนมาสัง the พ e a t h e น is เล็กจีบอ่อนอากาศก็แย่ขึ้นมาคนจะตกเนี่ยคนเยอรมันอาจจะพูดว่าอ้าวดัสสิสบิชอยด์นะครับแย่จังเลยลักษณะนี้เป็นต้นนะครับล้ายบนอากาศนะครับบนคนก็ได้บนอะไรก็ได้ที่ไม่สบอารมณ์นะครับ j u s ดัสสิสบิชอยนะอันที่หนึ่งนะเรามาดูนะว่าเราเคยได้ยินกันบ้างไหมตอนนนที่สองอันนี้สั้นมากคือคำว่าอันนี้เลยหนาหนะเขาบอกว่า this is w u i t e a phrase คนมันอันเยอะได้เอ็กเคอร์ฟอนยิ้ได้มาริสติกินดอยชันเหื่อเขาบอกว่าทั่วทุกมุมเลยไม่ว่าจะไปที่ไหนจะได้ยินประโยคจะได้ยินคํานี้คําว่าหนาคำว่าหนาเอ็นอาร์นี่ยนะอย่างนี้เป็นต้นเขาบอกว่าอย่างคนเยอรมันเวลาเจอกันก็อาจจะทักทายกันแทนที่จะบอกว่าวิกเก็ตวิกเก็ตเอสเตอร์เธอสบายดีไหมถ้าสนิทกันมากแล้วเนี่ยเขาอาจจะพูดว่าแกนพุชลอยนะจะเซตเดชลอยใช่ไหมหรือคํานี้ครับคําว่าหนาน่าจะเป็นหนานะนะอาจจะหมายถึงว่า วีเกสดียนะครับมีเพื่อนมาเจอกันทุกวันเจอกันบ่อยเงี้ยแทนที่จะพูดแทนที่จะถามกันบ่อยๆว่าวิเกสเดียนะวิเกเสดียก็จะพูดแค่นะบางทีก็จะเป็นนะาวิเกเป็นต้นนะนะเฉยๆเลยก็ได้นะครับนะหรือว่าอย่างเช่นเราไปสอบมาครับเราไปสอบมาปุ๊บแล้วเพื่อนถามว่าสอบเป็นไงบ้างนะเพื่อนอาจจะถามว่านะวิวาจิตถุยคงนะเป็นไงมั่งนะสำหรับคนไทยน่าจะหมายถึงว่าเฮ้ยเป็นไงมั่งลักษณะเป็นต้นนะตัวนี้ใช้ได้บ่อย นะนะแต่อาจจะไม่ได้ใช้กับคนที่เราเรียกว่าซีกรสอย่างเช่นครูหรือว่าเจ้าหน้าที่อนะไรเงี้ยที่เราไปถึงนะเงี้ยมันจะดูแบบเอ๊ะสนิทสนมเกินไปมันมันไม่ได้ไม่ได้นะตัวใหญ่หนาจะใช้กับคนที่สนิทคนที่สนิทนะอ๋อ das ดัซซิสเปอร์ t จ u t boy vielen Dank อ่าสุภัสสุภัสตราเยี่ยมบ้างดัซซิสเปอร์โจย์ ลองดูซิถ้าเราไปลองพูดบ้างแล้วเราใส่อารมณ์นิดนึงโอา oh this is betrayal แต่ลองบ่นกับตัวเองก่อนอย่าไปบ่นเขานะว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฝึกฝึกใช้ดูฝึกใช้ดูอืมอ่ะคำว่าหนา n นา vegas ใช้ได้เป็นไงบ้างสบายดีไหมหนา viva de tu feon นะไปสอบมาเป็นไงบ้างจะเป็นหนาแต่เขาบอกว่าอย่าจําสับสนกับอีกคำหนึ่งนะคือคําว่าหนาอุ้นถ้ามีคําว่าอุ้นต่อท้ายแล้วพูดว่าหนานะหนาอุ้นนะหนาอุ้นนี่เป็นคล้ายๆกับ เป็นการลองเชิงนะแต่สำหรับคนไทยเหมือนกับว่าเรื่องไงอ่าบอะนี่เรื่องไงเออประมาณนี้จะต่างกันกับหนาจะเฉยนะอาทนาอุ้ und, แต่ว่าคล้ายๆแบบลองเชิงและเริ่มลองเชิงแล้วแล้วไงประมาณนี้นะผมก็บอกว่า d a s t management dust management อย่าทําสิ่งนั้นอย่าทำสิ่งนี้นนแล้วเกิดอีกคนหนึ่งบอกว่านาอุ ah ้อ่าแล้วไงประมาณนี้นะก็จะคนละอ,อันกับตัวนี้นะแต่หนาตัวนี้คือเป็นตัวย่อนครับเป็นตัวย่อคล้ายๆกับว่า what's n e x เธอทําอะไรอย่างเงี้ย จะสามารถเข้าใจอย่างนั้นได้ also, ไ three, นะครับไอโซตต่อไปนุมตรายนะครับสำนวนที่3คือด a ส i s เ m ี r w ั r s t แน่นอนคำว่า worst แต่ว่าไส้กรอกนะครับประเทศนี้กินไส้กรอกเยอะมากนะครับเอ๊แล้วคำว,ว่าด a ส i s เ m ี r w ั r s t เมียเป็นดานชิปดานชิปเราด a ส i s เ m ี r มันเป็นไส้กรอกแล้วชั้นคืออะไรนะสำนวนนี้ด a ส i s เ m ี r w ั r s t อันนี้ครูได้ยินบ่อยนะครับคนเยอมันพูดบ่อยอันนี้ไม่ได้ถึงขั้นกับว่า นิกชีพนะครับหรือว่าเป็นร้ายแรงอะไรนะครับคำนี้เขาบอกว่า dasis m e o w u r s ปดยเทต dasis m e o w u r s binus parce de d s c h e เขาบอกว่าคนยิมันแทบทุกคนใช้คำนี้ใช้วลีนี้ใช้ประโยคนี้อันนี้ถือเป็นประโยคเลยเนาะ dasis m i r w u r s เขาบอกสามารถใช้ได้ทุกคนเขาบอกว่า when im odier a l l e s egal is egal ก็ว่า i don't care i don't mind คือฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์ประมาณนี้ Das ist mir wursch ประมาณน,นั้นโอเคเราลองเอาไปใช้ดูนะ Das ist mir wursch เขึ้นอยู่กับน้านเสียงของเราในการพูดว่าเป็นยังไงนะ Das ist mir wursch อันนี้ได้ยินบ่อยไหม Hab ihr das schon oft gehört Das ist mir wursch เนื่องจากว่าไส้กรอกเยอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าธรรมดาเพลนเพลนะ Das ganz normal Das nicht besonders นะมันไม่พิเศษอะไรแบบเนี้ยคนเยอรมันก็เลยเอาสำนวนเอาคำว่า w o r s มาใช้พูดในสำนวนว,นว่า มันเป็นอะไรที่แบบธรรมดาสามาัญประมาณนี้ส่วนคําว่านาอุ้นเราจะพูดเราจะเป็นคนพูดมากกว่าอ๋อเราเป็นคนพูดมากกว่าเป็นการลองเชิงนะนาอุนนะขอบคุณมากต่อไปอันที่4 <laughs> เข้ามาสู่ประโยคที่4อันนี้เป็นประโยคเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า Ich besorge das Bier Ich besorge das Bier เนื <phải breakthrough version> <laughs> ่องจากว่าประเทศเยอรมันอินโดนิชันทิงมันโซอุฟต์อุนโซฟิลเบียนะครับ a า t เ e d ด n Tag นะครับเขาดื่มเบียกันทุกวัน ทุกเหตุการณ์ท,ทุกที่เลยทุกสถานที่ทุก,ทกโอกาสประมาณนั้นมาเหอะทีนี้เขาก็เลยมาพูดคำว่า e c h beso เกิดคำว่า besog มาจากคำว่า beso เกินเนี่ยเขาบอกว่าทุก u t s c h เป็นแบบฉบับคนเยอรมันเลยนะครับ e c h beso เกิดแปลว่า I will take care of it เดี๋ยวฉันจะดูแลฉันจะจัดการเองก็คือ I will take care uh, to get the beer I will get the beer ประมาณนั้นเดี๋ยวเรื่องเบียร์นี่เดี๋ยวฉันจัดการเองนะครับเพราะฉะนั้นคนเยอรมันเนาะ เวลาแบ่งงานกันจัดการ,การอะไรคนหนึ่งอาจจะพูดว่า ich das Bier อีกเปโซก็ดัสเบียเดี๋ยวเรื่อง Bier, เบียดวฉันจัดการเองนั่นแปลว่าถ้าเราเอาคำว่าดัสเบียออกเราจะจัดการเรื่องอื่นแล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวอื่นแทนดัสเบียได้อย่างเช่นอะีกเปโซก็ดัสเซมเดี๋ยวเรื่องห้องเจัดการเองนี้เป็นต้นโอเคหรือว่าอีกเปโซก็ที่พลาโนในเรื่องการวางแผนอะไรก็ว่าไปดิฉันจัดการเองนะครับต่คำนี้ใช้บ่อยเพราะคนเยอรมันพูดนะอีกเปโซก e ดัสเบียอันนี้ตามที่ครูเข้าใจนะ เพราะว่าครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีความหมายอื่นแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าอิสเบซอคือดัสเบียนะครับเราลองถามคนเยอรมันข mm ้างๆดูว่ามันมีอันเดอร์เบรดออยทุ่งกิฟส์ไอ้เนื้ออันเดอร์เบรดออยทุ่งอิสเบซอคือดัสเบียนะครับว่ามันมีอยู่ไหมนะครับความหมายนี่ครูอยากรู้เหมือนกันว่ามีไหมนอ,นอกจากจะแปลว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเอาเบียร์มาเองหรือจัดก,การเรื่องเบียร์ให้เองอย่างเงี้ยมีความหมายอื่นอีกไหมนะครับโจบอ่ะทีนี้ มาสู่ประโยคที่5นะครับวลีที่5วลีเด็ดที่5นะครับคือคำว่าไก่ชไวชไวออกเสียงว่าชไวเอสที a ้านะชไวปกติดัสชไวแปลว่าหมูหมูคือพริกนี่แหละถ้าชไวเน l e i s c h แปลว่าเนื้อหมูแล้วสำนี้เขาบอกว่าไก่ชไววารัสวาร์เนี่ยเป็นอดีตของคำว่าอีสต์นะเป็นอดีตเช่นเราบอกว่าเราไปอยู่โรงหนังมาอีส w a วาร k อินคะีนนะ เมื่อวานฉันไปดูหนังมานะแต่ถ้าวันนี้เรากําลังอยู่ที่โรงหนัง H Ben ่าตัวนี้เป็นอดีตนะครับแต่น,นี้น่สํำนวนคือ Kai s c h w a Wa Da Da คือที่นั่นที่ไหนไม่รู้ํำนวนว่า Kai s c h w a Wa Da อันนี้เขาอธิบายมายาวเลยเขาบอกว่า e ว n man Kai s c h w a Wa Da v e r w e n d n t v e r w e n d e t แต่ว่าใช้นะครับถ้าใช้ํำนวนนี้เนี่ย f e r d a t Man Das Also Das I f a c k e i n e d a ก็คือไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยก็คือแม้แต่หมูก็ไม่มีคนอยู่ก็คือไม่มีคนอยู่สักคนหนึ่ง หมูก็ไม่มีอะไรประมาณนั้นเขาบอกว่า w i ส h t i c ี i จส a า e ก็ส hmm. i s ิสิ่งที่สำคัญที่ควรจะรู้ในสำนวนนี้ก็คือ d a ด MAN UNTER s c h w า i ภายใต้คำว่า s c h ว a i คำว่าหมูเนี่ยนะนี man so ้มัน FASTEEN s o l l ให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่หมูให้แปลว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีใครเลยประมาณนั้นคือ No Body นะครับไม่มีใครเลยใคร h w a i คือไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยวาดาไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยอย่างนี้เป็นต้น mm hmm. อ่าทีนี้เขาบอกว่าตัวอย่างการใช้งาน Also wenn man da war noch kein Schwein of v e r w e n t e t weiß man. ถ้าถ้ามีคนใช้ประโยคนี้ยก็ให้ทราบทันทีได้เลยว่า Das der Deutsche n น n หนูกคือนายนะหนูมีใครพูดนายเป็นหนูบ้างมั้ยหรือว,ว่าคนข้างๆชอบพูดหนูทางใต้อะไรอย่เงี้ยนะ In Bayern, in Baden-Württemberg vielleicht. คุก็ได้ยินบ่อยนะคำว่าหนูนะหนูคือนาย Das ist so weit. ก็บอกว่า so weit คือมันจบแล้วมันมันสิ้นสุดแล้ว Da e h nicht hin. มันจบแล้วฉันไม่ไปหรอกอโคเดอร์ดา e เจนเวียนลีเบนนิคินก็คือไม่ไปแล้วกันก็คือไ a ลชไววาดาไม่ต้องไปหรอกฉันไม่อยากไปไม่มีใครไปอย่างนี้ลักษณะนี้เป็นต้นนะไ a ลช h w วาร์ดาร์ l สกลาอ่ะห้าสำนวนนี้ถูกใจอันไหนอันไหนที่เราใช้แล้วบ้างหรือว่าอันไหนที่ได้ยินบ่อยบ้างนะครับ t o e t is the c h เอ c e เอาไว้บอกว่าแย่จังแบบว่าคล้ายๆคนไทยบอกว่าโอมอะไรดีคนไทยบนอะอะไร คล้ายๆกับใช้เสร์อประมาณนี้นะเอาไว้สมบทคนเดียวได้นะดัสติสเชวเออร์คนข้างแบบไม่สบอารมณ์แบบเช่นอากาศแย่จังอุตส่าห์ทำบาร์บีคิวนู่นนี่นั่น <laughs> หรือว่าวางแผนอะไรว่าิบดีแล้วหรือว่าแล้วแบบมีอะไรมาทําให้แบบไม่สามารถจัดจาก,การได้หรือว่าเป็นไปตามแผนที่ตั้งใจเอาไว้เงี้ยคนยังมันจะบ <'s> ่<ๆ>นว่าดัสติสเปชว o y e อ just i ติสเปชวยเออแล้วก็มีหนาหนาที่ใช้ได้เลยพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้เจอเพื่อนก็บอกถามเลยหนาเพื่อนก็จะบอก ก็จะบอกว่าเป็นไงบ้างนะเป็นการทักทายก็ได้นะวิกเก็ต hmm. สนะวัตส์มัคสตูนี่เป็นต้นนะสั้นมานะคนละอันกับนาอุนต์นาอุนแต่ว่าแล้วไงนาอุนต์นะนาอุนต์ดัสิสเมียบูสแทนที่บอกว่าอีกฟินเ das nicht so wichtig นะก็ไปพูดว่า d ดัสิสเมียบูสนะดัสอนะีสเมียบูสนะครับสำหรับฉันแล้วมันก็ธรรมดาดัสิส n o r m a l das ist nicht besonders นะไม่พิเศษอ,อะไรเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติทั่วไปไม่ต้องตื่นเต้นประมาณนี้ this ีสเนว์วูนะหรือว่าแปบลบว่าฉันไม่สนใจ i ีกอิน e ทอร์เรเซียร์อ่ายัตชัดนิชนิชอิ s เทอร์นะมันไม่ได้ทำให้ฉันสนใจประมาณนี้ this is new words ์วูดสนะค่อนข้างบอกไปนในทิศทางว่าฉันไม่สนใจนะโซอีกเบียโซคือดัสเบียนะก็พูดไปแล้วนะเรื่องเบียร์ฉันจัดการเองประมาณว่า <laughs> เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดให้ประมาณนี้อีกเบียโซคือดัสเบียอ่ามีคนเม้นบอกว่ามีแต่แฟนบอกว่า bist เบสตูเปเชี t บิสตูบิชอยเอตบอว่าบ้าไปแล้วเหรอเธอเธอบ้าไปแล้วเหรอบิสตูบิชอยเอตเป็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยบิสตูบิชอยเอตเป็นอะไรประมาณเนี้ยธนาทานบิสตูบิชอยเอตอารมณ์เสียเหรอมึนงิดเหรอประมาณนั้นบิชอยเอตเฟรนดังขอบคุณครับที่พิมพ์มาโอเคห้าสำนวนเรียบร้อยโซ่เดี๋ยวสำนวนที่หกถึงสิบตามมานะว่ามีอะไรบ้างสำหรับตอนนี้พักเบรกแค่นี้ก่อนนะครับเฟรนดัง โอเคบิสมุนเน็กซ์มานี่เป็นการไลฟ์ทางยูทูบที่มีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะไม่สบายที่เขียนเนี่ยมันกลับด้านไหมมันกลับด้านไหมหรือว่ามันอ่านได้เพราะตอนนี้กูดูอยู่หน้าจอมันกลับด้านอะแต่หวังว่ามันน่าจะอ่านได้นะคามาดาสเลสเก n ดเนสโอดรัสชิสไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอเพื่อมีคนพิมพ์มาบอกว่าได้หรือไม่ได้จะรออ่านแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาต่อกันํำนวณที่หกถึงํำนวณที่สิบนะครับ วันนี้พักไว้แค่นี้ก่อนไหนมีใครพิมมาไหมว่า Commandos Legend อ๋อ่านได้ซุปเปอร์ฟิล์มดังเราเย้มบานอเลสกคลาด,ดังเชนเป็นไงบ้างนะ้าวิกเกตสบายดีไหมวิกเกตดีอ่ะโซไม่ได้เจอกันนานเลยผูณชอบจริงๆเลยนะเทคโนโลยีนะได้เจอลูกศิษย์เก่าๆนะได้ทักทายกันนะ้วิกเกต navigate navigate ยังไม่ตอบเลยอ่าโซงั้นเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ die häufigste อร์โอเคเดอร์เวนดงเงินเดดดอยส์ l ิมอานะครับสำหรับอ่าสำนวนหรือว่าวลีที่ใช้บ่อยของคนเยอรมันนะเออลืมบอกอ่าเมียเกจสกูดตอบมาแล้วเมียเกจสกูดฟีลเล่นดังดังกระเชิดเขาบอกเขาสบายดีเมียเกจเอา เซนะียร์กูดนะครกูก็สบายดีเช่นเดียวกันดิฟลาเซเบอเว่าวลีนะครับถ้าลหลายๆอันก็คือดิฟลาเซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหมายเลขหกสีเบนอคโนยุนเซนว่ามันคือวลีอะไรนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักก่อนอิกด้าฟควอตเซนเนอร์พาวสมาร์กินสวัสดีครับออฟฟิศเซนชูสสวัสดีครับ